สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้จะเป็นการอ่านเส้นชีวิตของบุคคล ดังที่เห็นในภาพ เส้นชีวิตเริ่มต้นจากด้านขวาบนสุด แล้วโค้งลงมาถึงด้านล่างสุดของข้อมือ และมีเลขกำกับในแต่ละช่วงของอายุของบุคคล เส้นชีวิตที่ดีจะต้องลึกและชัด และโค้งลงมาทางด้านล่างอย่างสวยงาม จึงจะเป็นเส้นที่สมบูรณ์ที่บ่งบอกถึงความมีพลัง ความกระตือรือร้น ความยืดหยุ่น และความสุขของบุคคลนั้นๆ และเส้นชีวิตแบบต่างๆ มีดังต่อไปนี้ มีจุดเล็กๆเกิดขึ้นบนเส้นทางของชีวิต บ่งบอกว่า บุคคลนั้นจะประสบความยุ่งยากในชีวิตอยู่บ้าง แต่จะเป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขได้ง่าย จุดดังกล่าวนี้หากเป็นจุดสีแดง จะหมายถึงสุขภาพที่อ่อนแอลง และความเจ็บป่วยของบุคคลนั้น แต่ถ้าหากจุดดังกล่าว